เมืองดอกบัวงาม แม่น้ำสองสี มีปลาแซ่บหลาย หาดทรายแก่งหิน ถิ่นไทยนักปราชญ์ ทวยราษฎร์ใฝ่ธรรม งามล้ำเทียนพรรษา ผาแต้มก่อนประวัติศาสตร์ คำขวัญของจังหวัดอุบลราชธานีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ ประเพณีแห่เทียนพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งจัดขึ้นในวันเข้าพรรษาของทุกปีครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นต้นเทียนของวัดภายในจังหวัดอุบลราชธานี ที่ได้เอามาตั้งไว้นี่ และก็มี ของแต่ละอำเภอนะครับ ที่เห็นอยู่นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับผมจริงๆแล้วมีมากมาย วัดพระธาตุหนองบัว หรือวัดหนองบัวเป็นวัดราษฎร์สังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายธรรมยุต ตั้งอยู่ที่ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เป็นวัดที่มีชื่อเสียงและมีความสำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานี มีสถาปัตยกรรมงดงามและน่าสนใจ คือพระธาตุเจดีย์ศรีมหาโพธิ์ สร้างขึ้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์ครบรอบ ยี่สิบห้า ศตวรรษของพระพุทธศาสนาในปี สองพันห้าร้อย จำลองแบบมาจากเจดีย์พุทธคยาประเทศอินเดีย ภายในประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ ด้านทางเข้า พระธาตุยังมีรูปปั้นพญานาคขนาดใหญ่สององค์ องค์พระธาตุเป็นสีขาวตัดกับลวดลายสีทอง งามวิจิตรบรรจง บอกเล่าเรื่องราวต่างๆ นอกจากนี้บริเวณกำแพงยังมีพระธาตุเจดีย์องค์เล็กทั้งสี่มุม ลวดลายเทพพนมเทวา มีความงดงาม หากท่านผู้ชมมีโอกาส ผ่านไปผ่านมาหรือต้องการมากราบไหว้บูชา มาชื่นชมความงดงาม ก็สามารถมาได้ตลอดเวลา สำหรับคลิปนี้ขอนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจ ให้กันและกันเด้อครับ ท่านผู้ชมพี่น้อง ที่เคารพรัก กราบสวัสดีครับ